โทรศัพท์เอาเป็นลูกท่านก็แล้วกัน อยากได้โทรศัพท์นะครับ อยากได้โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งจำเป็นต้องใช้นะครับ ลูกท่านครอบครัวเนี้ยอยากจะได้ไอโฟน ไอโฟนเครื่องเท่าไหร่ ใครรู้ไหม ใครเคยซื้อ เครื่องเท่าไหร่น้องสาว 32,000 120 อันนี้กี่วัน กี่วัน ทุกวันไหม
ทุกวัน
อ้าว 120 คูณ 30
20 วัน
120 คูณ 20 คูณ 20 ใช่ไหม อันนี้สี่ สี่ นี่ใส่ศูนย์ตัวหนึ่ง 20 วัน อันนี้คูณสอง 2,400 2,400 แล้วต่อเดือนนะ อ้าว มีอะไรอีก ค่าไฟ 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 ค่าไฟเดือนเท่าไหร่
ค่าไฟเดือน
ค่าไฟ 500
รวยมั่งมวยได้จ้ะ รวยนะ พันว่ามั่งไม่ใหญ่
ค่าน้ำ
900
ค่าน้ำเดียว คนเดียวพอ คนเดียวพอ
มากกว่าที่วันที่เราก็มาเลย เราก็มาเลยความสำเร็จ